เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือในแอปทางรัฐนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปทางรัฐค่ะ พอเข้าสู่หน้าหลักของแอปทางรัฐ ถ้าท่านใดตรงนี้ไม่ใช่ชื่อของตัวเอง ก็ให้กดเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ให้ใส่บัญชีผู้ใช้หรือเลขประจำตัวประชาชนนะคะ และก็รหัสผ่านค่ะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบค่ะ ใส่รหัส หก หลักนะคะ เป็นรหัสที่เราตั้งเองนะคะ และใส่รหัส หก หลักอีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสค่ะ พอเข้าสู่ระบบแล้ว จะมีชื่อของเราอยู่ตรงมุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะ กดตรงตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองค่ะ จากนั้นก็ให้กดตรงข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ตรงนี้จะเป็นเบอร์มือถือนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนกดตรงแก้ไขค่ะ กดตรงนี้ระบุเบอร์โทรศัพท์นะคะ และกดรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ตรงนี้นะคะ เมื่อได้รับ โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส แล้วให้ระบุรหัส โอ ที พี ที่ส่งมา หก ตัวตรงนี้ค่ะ และให้กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ จากนั้นก็จะมีป๊อปอัพแจ้งผลการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์สำเร็จแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ก็จะกลับมาสู่หน้าจอนี้นะคะ เบอร์โทรของเราตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในแอปทางรัฐนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ